เสร็จแน่ตาอ้วนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย แล้วเดี๋ยวเขาจะโกรธเลยอ้าว โมโหโมโหโอ้ย สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดี เย็นวันจันทร์นะคะวันนี้อากาศหนาวเย็นมากค่ะพี่ๆนั่นไง เหมาะกับน้องตรงช้างชอบเล่นกลน้องทำไมลูกเป็นอะไรลูกดูค่ะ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  ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยถอนพี่หางแล้วพี่หางเป็นอะไรงงมาก โอ้ เขาอยากจะเล่น <laughs> เสร็จแน่ตาอ้วนไอ้เหี้ย ดูค่ะพี่ๆอารมณ์แบบว่าอะดือดืออะดือดืออะดือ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 โอ้ เผลอไม่ได้เลยนะตาอ้วนเผลอไม่ได้นะนั่น นะคะพี่ๆก็คือ <laughs> อารมณ์น้องช้างอยากเล่นกลนะคะคือวันนี้ อากาศดีมากนะคะอยากเล่นด้วยอยากกอดด้วยแหละเนาะ เด็กดื้อฉลาดนะคะพี่ๆว้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย วิ่งรอบแล้วค่ะพี่ๆใครอยากจะเล่นนะคะอยากวิ่งเล่นอยากสนุกเนาะแต่แบบว่า พาไปไหนไกลไม่ได้นะคะ ฝนก็โปรยด้วยโอ้สไลเดอร์ลื่นลงมาเลยโอ้ <laughs> ดูค่ะเด็กน้อยอยากวิ่งเล่นค่ะพี่ๆโอ้ยติดลมได้นะติดลมได้นั่น <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ดังหักดังหักดังหัก ดังหักนะแบบนั้นล่ะ <laughs> เอ้ยพ่อกวาดไม่เสร็จสักทีหรอกนะวันเนี้ย <laughs> เออเอออะดูอะดูดูค่ะดูค่ะดูค่ะ <laughs> ดูนะคะพี่ๆดูค่ะเอาหางตีค่ะนั่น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  เผลอไม่ได้เลยนั่นเผลอไม่ได้เลยนั่น <laughs> คือถามว่าทำไมไม่ปล่อยไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะนี่ <laughs> ระวังนะระวังนะตาอ้วนนะ <laughs> อารมณ์ค้างนะคะอยากเล่นนะคะ คือ ถามว่าทำไมน้องเล็กไม่ปล่อยเส้นให้น้องวิ่งเล่นบริเวณบ้านนะคะพี่ๆตอนนี้ฝนยังโปรยอยู่เลยนะคะพี่ๆขาก็เลยไม่ได้พาน้องออกนอกบ้านเลยนะจ๊ะอันนั้นๆโอ้ท่าอะไรเนี่ยโอ้ ก้มนอนลงเลย อยากเล่นมากเลยแม่จ๋าขอไปเล่นนะ ขอไปเล่นนะคะ ดูค่ะดูค่ะ ดูค่ะก้มลงไปหาพี่หลุมเลยก้มลงไปหาพี่หลุมเลยดูค่ะ เด็กน้อยอยากวิ่งเล่นค่ะพี่ๆแต่ด้วยสถานการณ์ที่ฝนโปรยอยู่นะคะแม่ยังไม่ได้กล้าพาออกไปไหนเลยนะคะเดี๋ยวจะเป็นหวัดไม่สบายกันเอาเนาะ นะคะก็เลยสร้างความสนุกที่บ้านกันแล้วกันค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ ดูเจ้าหมูค่ะดูเจ้าหมูค่ะ นางอยากเล่นกลนะคะนี่พี่ๆ <laughs> โอ้ยดูค่ะดูค่ะ ดูค่ะ <laughs> ไอ้ยไอ้ไอ้ โอ้ยดูค่ะ มวนแท้ละเนาะคนบางคนนี่ คือมวนแท้ โอ้โห อะยังไงยังไงยังไง <laughs> เอ้ย มาแอบมาดูพ่อแสนสุขบ้างก็ วันนี้นะคะน้ำมันตกมันไหลน้อยค่ะดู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 พอพ่อจะวิ่งหนีออกมาก็ไม่ให้มานะคะ มีเสียงไม่พอใจออกมาด้วยค่ะ โอ้โห พอเขาจะหนีก็ไม่ให้เขาหนีนะ ดูค่ะดูค่ะ ให้พ่อวิ่งออกมาทางนี้นะคะ เราดูนะคะว่าเขาจะทำยังไงนั่นไงไม่พอใจค่ะถอยมาถอยมาถอยมาจะไปไหน ไปไหนคะ โอ้ ไม่ให้ไปนะคะไม่ให้ไป ก็คือแบบ อยากให้เล่นด้วยกับเขาอะค่ะพี่ๆอารมณ์เด็กอยากเล่นนะคะ อารมณ์เด็กอยากเล่นนะคะแล้วแบบว่า คืออยากให้อยู่เล่นกับเขานะคะ <laughs> ไปกอดกันอะไรตรงนั้นน่ะมานี่เลย มานี่เลย ดูเขาโกรธค่ะดูเขาโกรธค่ะไม่ให้พ่อไปจากเขาค่ะพี่ๆ โอ้ แก้มป่องๆเลยวันนี้นะคะ ทางไหนฝนตกกันบ้างคะพี่ๆทางนี้ฝนตกแบบว่าเมื่อคืนนะคะ ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งลากยาวมาสักพักใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็น่ามีแถมมีแถมมีแถม แล้วก็ วันนี้ก็ไม่หนักนะคะเป็นตกแบบฝนปรอยๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆนะคะนั่นไงนั่นไงนั่นไง โมโหแรงโมโหแรงโกรธแรงโกรธแรง โกรธแรงโพดไม่ พาออกไปเล่น โกรธแรงแล้วนะ ดูท่าเนี้ยจะไม่เคยลืมเลยนะท่านั่งแหนบเนี่ย <laughs> น้องนางลูกเป็นสาวลูกหันหน้ามาทางนี้ น้องนาง ว่าตายแล้วเป็นสาวเป็นนางนะลูก เป็นสาวนะเป็นสาวนะ โอ้โห ดูค่ะ <laughs> พอรู้เหมือนแบบว่ากลัวพ่อจะไปก็ต้องแบบขวาตัวพ่อเอาไว้ก่อนแล้วกัน เล่นกับหนูก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปหนูอยากเล่น บรรยากาศก็ให้ด้วยนะคะพี่ๆ อากาศเย็นมากเลยนะคะ น้องนิกดูอุณหภูมิยามเช้านะคะ 16 องศานะคะ 16 นั่นไง นั่นไง ขาหลังนี่ถนัดเหลือเกิน ขาหลังถนัดเหลือเกิน อีกทีหนึ่งสิลูก เดี๋ยวแม่จะให้กินแอปเปิ้ล <laughs> นะคะ ดูอุณหภูมิ 16 องศา ขาหน้าขาหลังนี่ถนัดเหลือเกินนะคะ พี่ๆค่ะ <laughs> เอาหางตีด้วยค่ะ แต่ว่าคือเขาหยอกเขาเล่นเขาไม่ได้แบบว่าตั้งใจอยากจะให้เราแบบว่าได้รับบาดเจ็บหรือว่าอะไรนะคะ คือเขาก็เล่นตามภาษาเขานะคะ พี่ๆดูค่ะ ดูค่ะ ไปโกรธคนเดียวแล้วค่ะ คือพ่อไม่ให้เล่นด้วยนะคะ โมโหพ่อนะคะ พ่อไม่วิ่งเล่นด้วยก็ไปคลายอารมณ์อยู่ทางนู้นแล้วค่ะ พี่ๆ เขาหนีแล้วเขาหนีแล้วเขาหนีแล้ว โอ้ยแต่มาหนีหนูได้ยังไง หนูไม่มีเพื่อนเล่น โอ้ย หนูไม่มีเพื่อนเล่นนะคะ พี่ๆ <laughs> ดูขาหลังค่ะ ดูขาหลัง <laughs> เร็วมากเลยนะ ขาหลังเขาอะเผลอไม่ได้นะคะ พี่ๆดูค่ะด้วยน่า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  <laughs> ถ้าขาหลังซ้ายไม่ได้ก็ต้องขาหลังขวานะคะ น้องแป๋วจะไม่ค่อยถนัดขาหน้าเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าขาหลังเนี่ยว้าย ให้แต่บอกนะจ๊ะพี่จ๋า <laughs> ยังติดลมไงตาอ้วนติดลม <laughs> นี่ไง <laughs> เจอของแท้ไปซะเน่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  <laughs> เน่เน่เน่ จะลองของใช่ไหม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย แล้วเดี๋ยวเขาจะโกรธเดี๋ยวอ้าว อ้าว โมโห โมโหโอ้ยโอ้ยโมโหแรงโมโหแรงพ่อจ๋า โมโหแรงโมโหแรง โอ้ยเนาะโมโหแรงโมโหแรงโพดโมโหแรงโพดเอาขอจุ๊บหน่อยขอจุ๊บหน่อยนะ ขอจุ๊บหน่อยนะคะขอจุ๊บหน่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวค่ะพี่ๆอยากให้เล่นด้วยนะคะแบบอยากกอดอยากเล่นด้วยนะคะ <laughs> โอ้โกรธแรกโกรธแรกเห็นไหมเขาอยากให้เธอวิ่งเล่นกับเขาไงตาอ้วน <laughs> โอ้ดูโกรธโกรธโกรธโอ้โกรธแรงโพดโกรธแรงโพดโอ้โกรธแรงโพดโกรธแรงโพด <laughs> โอ้ยดูค่ะดูค่ะ <laughs> เอ้ย บัวหนึ่งน้องนางบัวหนึ่งแม่จะให้หม่ำแอปเปิ้ลเออ เล่นก็ต้องระวังด้วยนะคะพี่ๆอารมณ์เขายังแบบค้างๆค้างๆแบบนี้เนี่ยเราต้องระมัดระวังนะคะ
ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวบางทีพา
เขาจะจำจะติดเนาะ
จะติดเป็นนิสัยนะ
ลุงโอนก็บอกว่าแบบให้เขาเล่นแบบนี้จะให้เขาทำโดนเราไม่ได้นะคะเขาจะติดเป็นนิสัยนะคะ เราก็เล่นกับเขาแบบว่าเล่นให้สนุกนะคะไม่ได้เล่นให้จำนะคะใน กิจกรรมแบบนี้นะคะเล่นแบบพอแต่คลายเครียดนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยจะพาเขาออกไปเดินออกกำลังกายเขาก็จะได้ผ่อนคลายยืดเส้นยืดสายใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยโอ้ยนะคะพี่ๆค่ะด้วยบรรยากาศเนาะ โนลองขอไว้เลยนะคะเดี๋ยวน้องนิกให้ดูบรรยากาศค่ะ นี่คือบรรยากาศที่ แท้จริงเลยนะคะฟ้ายังเป็นน้ำอยู่เลยอะค่ะพี่ๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แบบว่าโอ้โหพี่ๆค่ะ <laughs> ฝนตกอากาศหนาวมากเลยนะคะ 16-17 องศานะคะ ก็เลยไม่ได้พาลูกออกไปไหนเลยนะคะพี่ๆค่ะอยู่บ้านเราก่อนเนาะช่วงนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้เด็กหญิงตาแป๋วแหววกับพ่อแสนสุขด้วยนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะทำยังไงลูกทำยังไงบ๊ายบายพี่ๆก่อนไปเร็วกลับกราบเร็วโอ้ กราบฝั่งนู้นพี่ๆอยู่ทางนี้ นะคะเอาท่ากราบสมัยใหม่ไปแล้วกันค่ะพี่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ